อวดอะไรนะ คิดไปคิดมาเอ้ยมัน มันทำไมหนอทำไม ไม่เคยคิดว่า ผมจะมา มาเจอไทยลื้อ
อืม
ทั้งทั้งที่ ไม่เคย รู้รู้รู้เลยว่าไอ้ ลื้อคืออะไรมันอยู่ที่ไหน
อืม
ผมไป ผมนา ก็โดยความจำเป็น เพราะ เพราะสงครามเย็น
อืม
เพราะมันเป็นชายแดน
อืม
เขาให้ผมไป ดูแลพวกเจ้านายไทยลื้อ
อืม อืม
อันนี้เป็นความฉลาดของคอมมิวนิสต์
อืม อืม
ตั้งแต่ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้มันยังไม่ได้อัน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  ยึดเอา สิทธิอำนาจของพวก เจ้านายนะ คอมมิวนิสต์เขาก็เตรียมไว้แล้ว เขาก็พยายาม เกลี้ยกล่อม แล้วการที่ไปจะไปเกลี้ยกล่อมเนี่ย อัน มาตรการที่ ที่เป็นต้นตอที่สุดคืออะไรภาษา ถ้าเอาคนที่พูดลื้อไม่ได้ ไปพูดยังไง ก็ต้องมีล่ามอีกคน ผมสามารถจะเข้าถึงเจ้านายได้ โดยไม่ต้องอาศัยอะไร ผมไปดูแลพวกเจ้านาย ค่ำไหนนอนนั้น แต่พอเพราะนั้นเนี่ยมันก็มันก็มันก็ หลายปีมาทำให้ผม ท้องเย็น ท้องน้อยนะ เพราะว่าค่ำไหนนอนนั้นไม่ไม่มีผ้าห่มไม่มีอะไร เพราะนั้นเนี่ยมีมีตอนแรกตอนนั้นปีนี้ พอรุ่งเช้าผมต้องวิ่ง เพราะอะไรเพราะว่าไอ้ไอ้ตอนนั้นน่ะ บ้านเรือนของพวก ของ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 ทางราชการของจีนเนี่ย ไม่มีห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไกล
อืม
ต้องวิ่งคือท้องเสีย
อืม
จนกระทั่งเดี๋ยวนี้นะ เวลานอนเนี่ยผมต้องเอา หมอนเล็กๆมากดไว้ให้มันอุ่น อันนี้เป็นผลพวงมาจากว่าผมอยู่อยู่ผมอยู่ไทยลื้อเนี่ย พวกเจ้านายเวียงผาคัง หลายสิบ หลังคาเรือนเนี่ย ผมไปเกลี้ยกล่อมไปไปช่วยไม่เกลี้ยกล่อมไม่ไม่ไม่ใช่เอาเอาเรื่องการเมืองไปพูดนะ ไป ไปสนทนาไปคุย ไอ้นั่น แล้วก็กงเล่าด้วย
อืม
แต่ก็ ตอนนั้นก็สูบบุหรี่ด้วย